โย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฟังเสียงสัญญาณกรวยนะครับ ว่าเป็นสีไหน มาดูครับ นี่ครับ เป็นเสียงฟังสัญญาณกรวย ว่าจะได้สีไหน มาทายกันครับ
เขียว ส้ม ฟ้า แดง ส้ม แดง เขียว ฟ้า แดง เขียว ส้ม